เราไปเข้าห้องน้ำแห่งหนึ่งนะครับ ในสถานที่สาธารณะ ในห้างดัง แต่ปรากฏว่าเมื่อจะไปที่โถฉี่โถหนึ่ง เจอตัวนี้เขาให้ครับ เราก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ พอดีเราก็เลยกดน้ำเพื่อจะให้น้องลงไป เผื่อใครมาเจอแล้วไม่ทันระวังก็อาจจะโดนทำร้ายได้ แต่กดเท่าไหร่น้องก็ไม่ยอมลงนะครับ เพราะน้องสู้ชีวิตมาก สู้แล้วสู้อีก สู้แล้วสู้อีก ไม่ยอมลงนะครับ ฮะ เราก็พยายามกดน้ำ แต่น้ำค่อนข้างที่จะเบามากนะครับ ไม่ค่อยแรง เราก็กดซ้ำลงไป ฮะ กดซ้ำลงไปอีกรอบนึง ดูสิจะลงไหม นะครับ น้ำก็ไหลนะครับ แต่น้องก็สู้ชีวิต เราก็ไม่รู้จะทำยังไง เราก็เลยไม่กล้าจับนะครับ เราก็เลยปล่อยไว้อย่างนั้นนะครับ ไว้ให้คนอื่นได้มาชื่นชมกันบ้างนะครับ และต้องขอโทษน้องด้วยนะ ที่ไปรบกวน